สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้วันดี เจ๊ตุ่มถูกหวย เจ๊ตุ่มก็ได้มาเลี้ยงปู่ตา
แล้วจะ
ปู่ตากินกินแบบง่ายๆนะคะ ปู่ตาชอบ ชอบกินหมกปลาซิวค่ะ แล้วก็หมกฮวกค่ะ แล้วก็ปลาทูเค็มค่ะ ปู่ตาชอบกินง่ายๆนะคะ อาหาร อาหารพื้นบ้าน แล้วก็ชอบกินของหวานก็คือกล้วยค่ะ ข้าวค่ะแมลงวัน เหล้ากับน้ำค่ะ ยาสูบค่ะ
ได้ถูกแล้ว
อืม หมากพลูยาสูบ เป็นประเพณีของบ้านเรานะคะ ประเพณี เลี้ยงปู่ตา เจ๊ตุ่มมีโชคมีลาภกับปู่ตา ปู่ตา เจ๊ตุ่มก็เลยมาเลี้ยงปู่ตานะคะ เลี้ยงอาหารพื้นบ้านง่ายๆ ปู่ตาชอบแบบง่ายๆ แล้วเจ๊ตุ่มก็ซื้อ กางเกงขาก๊วยมาถวายปู่ตาด้วยนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ขอให้ปังๆดังๆ มีคนดูเยอะๆ โอ้ช่างมาพ่อใหญ่
โอ้ใครยะ
งวดนี้ก็ขอสามตัวตรงๆเด้อพ่อใหญ่บ่ต้องโต๊ดขอตรงๆเลยงวดนี้
ยายบอกไม่ต้องโต๊ด
ขอตรงๆ งวดที่แล้วได้โต๊ดงวดนี้ขอตรงๆ กับข้าวพ่อใหญ่โอ้ยหอมห่วยๆเลยหมกปลาซิวกับหมกหวก
เดี๋ยวหนูมานะไป ไปเอาน้ำกินก่อน
อืม ค่อยๆลงนะ บ้านพ่อใหญ่ยิ่งสูงอยู่ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ